เอ้ยอยู่โลสวัสดีครับผมอยู่ในช่องเด็กชายนรัตถพล เกื้อเม่งในอีกเช่นเคย วันนี้ EP 4 นะครับ เมื่อ EP 3 ผมเริ่มเขียนคำว่า EP 3 นะครับ คลิปนี้คือ EP 4 นะครับ วันนี้ EP 4 เราก็บอกผู้ชมไว้แล้วว่าจะมา ตรวจสอบบ้าน MPC ที่เราตั้งไปแล้วนะครับ ที่เราตั้งเป้าหมายไป เดี๋ยวเราเดินกัน สัตว์ป่าพวกเราก็อู้ เฮ้ยเราได้เจอ นี่อีกนี่ค่ะมันไป อย่า ได้หนึ่งอัน นี่ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ นี่ได้สัก3อันมาแล้ว เอาก็เดี๋ยวเราพาไปตรวจสอบกันนะครับหมู่บ้าน NPC นะครับนี่ ที่เราตั้ง ไว้นะครับผู้ชมดูว่าเป็นเดินไปทางไหนบ้างนะครับจาก บ้านเรานะ เราก็จะไปหาเมล็ดพืชมาด้วย เพื่อมาปลูกนะ ตรงนี้ก็มีถ้ำ ที่พิลึกพิลับที่เราไม่เคยเดินมา พอจากขึ้นมาถึง ก็เจอเลยนี่ มัมเดี๋ยวค่อยมัมโอเคมาถึงก็พบมาลิสก็ มาลิสนะไม่ใช่มาลิสเก็บไป บ้านนี้บ้านที่หนึ่งที่ว่ากำลังจะตรวจสอบมาถึงก็ไม่มีอะไร มีแค่เตียง ตรงนี้มีกล่องโอ้ ก็มีอยู่นะ เก็บเถอะ ซึบอุ้ย ลืมว่ามีอันนี้อยู่ เอฟเฟกต์ขุดเร็ว ไปบ้านที่สองกันนะครับนี่ก็ทำ รู้สึกน่าจะไม่มีพืชนะ เสียใจเลยโอ้นี่ก็มีปุ๊บ อันนี้ก็เป็นข้าวก็เอาไปไว้ที่บ้านปุ๊บเห็นไหมนี่นี่ นี่นี่ นี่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 แล้วก็ปุ๊บ อันนี้ว่าไม่ได้เศษมานะครับ อยู่ใกล้กันมากโอ้ตรงนี้ก็มี วัวเยอะมากเลยนะครับผู้ชม วัวก็เป็นอาหารดีกว่านี่ นี่ ผมก็เข้าไปผสมพันธุ์วัวด้วยนะครับ ไม่ใช่ผสมพันธุ์นะครับเพิ่มประชากรของวัวเยอะนะครับ ของที่บ้านเราก็กินไป แล้วก็ ดูบ้านนี้ ต้องตรวจสอบให้หมดนะครับโอ้ตรงนี้ก็เป็นที่เลี้ยงสัตว์ นะ มีแต่ของ ที่ว่าให้สัตว์ทั้งหมดนะครับก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็มีหมู นะ ก็ ลงมา บ้านนี้ก็น่าจะไม่มี โอ้มีพืชมีพืช เห็นพืชอยู่แวบๆผู้ชม เอ้าไม่ใช่พืชไฟ น่าจะโอ้ตรงนี้ไงพืชพืชพืช เอากันเลยเอากันเลย พบแล้วนะครับหมู่บ้าน NPC ก็มีของที่เราพอได้ใช้ได้อยู่กินได้ คือพืชเสียจนใจบาปอีกแล้วไม่ปลูกให้ เพราะก็บอกว่าจะเอาเมล็ดไปปลูกที่บ้านนะ โอ้ดีใจปลูกให้ ลูกก็เก็บเอง นี่เอาแบบนี้เลยนี่ โอเค เก็บ อย่ามาเก็บดิของเรา นี่แครอทก็เอา นี่เอาหมด เอาให้หมดเลย นี่ แถวนี้น่าจะมีโกเลมโอ้ มีระฆังสองอันเลยโม NPC แล้ว หนึ่งตี นู่นไงนะครับโกเลมถ้าผมตี NPC ส่งสัญญาณมาแน่นอนโอเคเราก็ได้ประมาณเท่านี้ไปแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเราไปบ้านกันดีกว่านะครับผู้ชม โอเคเดี๋ยวเรามาผสมพันธุ์วัวกัน นี่ก็ มีหัวใจแล้ว เฮ้ยไม่เอา ลองดูแกะดิ จะได้ของ หมดเวลาแล้ว แม่นี่ เพราะมันไม่มีวัวไงวัวก็เป็นแบบนี้ไปเลย แต่ว่าพอมีวัวก็ใช้ได้นี่ก็เราได้แกะไปแล้วนะ นี่นะครับฟาร์มแกะเดี๋ยวเราต้องไปหาเหล็กมานะครับเพื่อทำฟาร์มเข้าก็ EP หน้าเดี๋ยวเราทำฟาร์มเข้า ก็ลาก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอู้ พบมวยอีกหนึ่งตัวมานี่มานี่ พบมวยอีกหนึ่งตัว ดีดาร์ดดีดาร์ดเราพบมวยหนึ่งตัวดีดาร์ด มาดีดาร์ดมา เราต้องให้เขามาอยู่ในข้อเดียวกัน โอ้อย่าลงดิโอ้โห ขึ้นมาได้ไหมโอเคดีดาร์ดขึ้นมาได้ เราต้องมีบล็อกให้เขาได้ขึ้นมานะครับ นี่ มานี่มา เอ้า เอ้า วัวดีดาร์ไปไหน เอ้า เมื่อกี้เราถือแล้วก็เดินมานะ ไม่เห็นวัว เอ้า นู่นไงดีดาร์ มา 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 ดู กว่าจะเดิน มานี่มา วัวมันจะมาไหมเนี่ยกับเรานี่ 7 นาทีตรงพอดี แล้วก็มันเข้าในข้อดีดาร์ เยี่ยมผ่านไป จึ๊บ หัวใจ แล้วก็ โชะปุ๊บ ดีดีดีดิว นี่ก็คลิปนี้จบไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ให้ช่องเด็กชายณัฐพลด้วยนะครับ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บาย